อย่าล้มนี่ เหนื่อยก็หยุดนะ
ค่ะตอนนี้ก็เดินขึ้นภูกันนะคะ ไม่รู้ว่าผ่านมาถึงครึ่งทางหรือยัง แต่รู้ว่าเหนื่อยมากๆค่ะ สุดยอด แม่ไปไปไปกล้องหน่อยโอเคเดินยืนสวยๆเลย ยืนแน่นมาก เป็นวิดีโอ เดินเลยเดินขึ้นเลย เดี๋ยวถ่ายตามก้นนะคะเป็นทาง ก็ยังมีที่จับนะคะ ให้จับอยู่ ก็เดินขึ้นนะคะป้ายเขียนว่าอะไรอะ เขียนว่า ใกล้แล้ว อีกกี่ร้อยเหนื่อยอีกสี่ ไปลุยต่อค่ะ รีบขึ้นมาค่ะ
So try.
เอ๊ะ
So try it.
ให้น้องเขาแซงแล้วเนี่ย น้องเขาฟิต จากที่เราเดินกันมามืดๆนะคะ เราก็เริ่มสว่างนะคะ ก็เริ่มถ่ายคลิปวิดีโอได้ค่ะ แต่ทางก็จะแอบชันนิดนึงค่ะ แม่ขึ้นมากี่รอบแล้ว สองรอบนะคะ ไปค่ะที่วิดีโอค่ะ เดินค่ะ ถ่ายปลา โห นะคะนี่ค่ะเพื่อนร่วมทีมนะคะ จะเป็นลม หนทางอีกยาวไกล เราจะไปบนยอดภูบอบิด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  เหนื่อยมาก มีน้ำขวดนึงนะคะ ยังไม่ได้กิน ไปต่อ โอ้หินมาเริ่ม ชันหน่อยนะคะ นี่ป้าย 300 meter to the top of ภูบอบิดไปค่ะ <laughs> ไปค่ะ นี่นะคะ ต้อง
ไปค่ะลุย
ลุยค่ะ อุ่นเน่นใครอะแฟนของคนนั้นหนึ่ง
มาวินมาวิน
ลุย ดูความ ชันนะคะ ฮึบ ก็จะมีแง่งหินให้เรา เกี่ยวเกาะขึ้นนะคะ จังหวัดอะไรหรอ อยู่จังหวัดอะไร
ตอนนั้นเราขึ้น
ยังไม่เคยเลยสูงอย่างนี้ไหม ขึ้น ด้านหลังค่ะ ฮึบ ฮึบ บนยอดครับ แต่ยังไม่ยอดสูงสุด น้องน้ำป่านน้องน้ำป่านวันนี้เรามีขนมคุกกี้มาขึ้นมากินด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยเลยค่ะ
คนนี้เป็นคนก่อกวนนะ มันกลมกลืนธรรมชาติโดยการที่ทำสีให้เหมือนใบไม้ดูสิ
น้องสวยจังอ่ะ
นี่
มันคนมันต้องจับอยู่แล้วไง จับมันจับยาก
อันนี้ดอกหญ้านะคะ สวยมากเลย สวยงาม นี่เป็นใบไม้ค่ะที่มันพันเหมือนเป็นเถาวัลย์ขึ้นกับลำต้นไผ่ไปค่ะ แล้วมันก็แห้งแล้วมันก็เป็นแบบสี
สีทองค่ะสีทอง
ธรรมชาติอ่ะ สวยเนาะ นี่สวยมากค่ะ ไม้เลื้อย ค่ะ โอ้ นี่ ไก่กุ๊ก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  ธรรมชาตินะคะ อากาศเย็นมากเลย แล้วก็กำลังเดินลงกัน แต่ว่าก็จะมีราวให้จับตลอดนะคะ ข้างหนึ่งเราก็จับราว ข้างหนึ่งก็ถ่ายวิดีโอจ้า ดูทางลง ดูทางลง กลับกล้องไม่เป็น นี่เดินลงกันไปแล้วอยู่ข้างล่างนู่น นี่เช้าแล้วก็จะถ่าย วิดีโอได้ เพราะว่าถ้ามืดก็จะแบบไม่ชัดนะคะ ได้ยินเสียงนกไหม มีเสียงนกด้วย นี่คือวิว เดินลงก็จะง่ายกว่าเดินขึ้นเยอะมากๆ ค่ะ บ๊ายบายหน่อย เดินตามไป ไปเดิน ก็เดินเดินเดิน
หันมาหน่อยค่ะ